ล้ำหน้าทุกองศาการใช้ชีวิตกับ Honda Civic ใหม่ หนีเที่ยว ว้าวล้อเล่นครับจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันว่างของผมครับพอผมว่างผมก็ชอบขับรถออกมาหาอะไรอร่อยๆทานนะครับผมว่าการพักผ่อนนี่สำคัญนะครับเพราะว่าเราทำงานเหนื่อยๆเนี่ยพอได้ไปตามที่ใจต้องการได้พักผ่อนแบบสบายๆผมว่ามันเป็นอะไรที่เพิ่มพลังชีวิตได้เยอะเลยครับ เหมือนกับ Honda Civic คันนี้ที่ช่วยเพิ่มความสุขให้ผมได้ในทุกวันเพราะทุกรายละเอียดภายในห้องโดยสารผมว่าเขาทำมากว้างขวางโดนใจเลยแหละครับแถมยังสะดวกสบายด้วยเบาะนั่งคนขับที่ปรับไฟฟ้าได้ถึงแปดทิศทางจะขับไปไกลแค่ไหนไม่มีเมื่อยเลยครับสบายจริงๆ สวัสดีครับเพื่อน
เฮ้ยเชนวันนี้เราไม่ว่างแล้วว่ะ
อ๋ออ้าวไม่ว่างแล้วเหรอเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินเผื่อ
เออ วันหลังแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวไว้คราวหน้าค่อยมากินด้วยกัน
นะนะ
ครับสวัสดีครับ แล้วถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะช่วยดูแลโลกด้วยการเติมพลังงานทางเลือกอย่างน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ครับ แล้วที่เจ๋งจริงๆเนี่ยนะครับผมขอกดไลค์แรงๆให้กับ Eco Assist นี่เลยครับระบบช่วยการขับขี่แบบประหยัดน้ำมันใน Honda Civic สุดหล่อของผมคันนี้นี่แหละครับ มาถึงแล้วครับบรรยากาศร้านดีมากๆเลยรู้เลยว่าธรรมชาติเนี่ยแหละเป็นเพื่อนร่วมโลกที่ดีที่สุดจริงๆ ขอบคุณ Honda Civic คันนี้ที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดจนทำให้เราได้ชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมดูแลโลกครับ Civic คันนี้แหละครับที่ตอบโจทย์ทุกองศาการใช้ชีวิตได้สมบูรณ์แบบทุกด้านจริงๆนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทาง Honda ที่ทำให้เชนได้มารู้จักเนื้อคู่ตัวจริงคันนี้นะครับสวัสดีครับ ง่ายๆร่วมสนุกกับ Honda Civic ใหม่เพียงตอบคำถามว่าเชนช่วยดูแลโลกโดยเติมพลังงานทางเลือกชนิดใดข้อ เอ น้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด ข้อ บี น้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า เพียงเข้าไปโพสต์คำตอบใต้ลิงก์ที่หน้า Wall Facebook Enjoy Honda Civic สิบ ท่านผู้โชคดีจากการสุ่มจะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ท่านละสองใบฟรี